วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูร ซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญสำคัญ ซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่นๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่นๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องการหาผลหารด้วยวิธีหารยาวค่ะ การหารยาวเป็นเรื่องที่เรียนต่อจากความหมายการหารและสมบัติการหาร ซึ่งนักเรียนต้องใช้ในการหาผลหารตัวเลขจำนวนที่มากขึ้นต่อไปค่ะ ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือเมื่อสอนหารยาวด้วยการใช้ตัวเลขเพียงอย่างเดียวทำให้นักเรียนไม่เข้าใจ และหาผลหารจำนวนอื่นไม่ได้ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการสอนนั้นไปดูจุดประสงค์ของการเรียนกันก่อนค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายวิธีหารด้วยการหารยาวได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารด้วยวิธีหารยาวโดยวิธีลัดได้ ในที่นี้จะไม่ยกตัวอย่างการสอนในขั้นนำนะคะ แต่คุณครูสามารถศึกษาและออกแบบการสอนได้จากเรื่องความหมายการหารค่ะสำหรับขั้นทบทวนนี้จะทบทวนความรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร ซึ่งมีวิธีการสอนดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้คุณครูมีประโยคสัญลักษณ์การคูณอยู่นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกมาช่วยกันหาคำตอบ เสร็จแล้วก็สร้างประโยคสัญลักษณ์การหารที่สัมพันธ์กับประโยคนี้นะคะ ใครจะอาสาออกมาเป็นคนแรกเอ่ย โอ้โห เอาใครดี อ่ะทางนี้แล้วกันค่ะ เอามาเลย นั่งที่เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถูกต้องไหม ถูก อ่า เรามาช่วยกันดูนะคะ สามสิบคูณสองเท่ากับหกสิบ หกสิบหารสองเท่ากับสามสิบ ถูกต้องค่ะ ดีมากค่ะ
คุณครูต้องเริ่มสอนการหารจำนวนพหุคูณของ สิบ ก่อนค่ะ และเพื่อให้การสอนต่อเนื่อง เราจึงนำประโยคสัญลักษณ์ในขั้นทบทวน มาแสดงเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้คุณครูจะนำประโยคสัญลักษณ์การหารที่เราเพิ่งสร้างมาเขียนเปรียบเทียบกับอีกประโยคนึงนะคะ หกสิบหารสองเท่ากับสามสิบ คุณครูจะเขียนเปรียบเทียบกับประโยคนี้ค่ะ หกหารสองได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ สาม ถูกต้องค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจำนวน หกสิบ หารสอง กับจำนวน หก หารสอง จะได้คำตอบที่คล้ายกันนะคะ นั่นก็คือ หกสิบ หารสอง จะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ ส่วน หก หารสอง จะได้คำตอบเท่ากับ สาม หรือ สามสิบ ที่ตัดศูนย์ออกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะหาจำนวนหาร หกสิบ ให้ได้เร็วขึ้น เราก็สามารถนำจำนวน หก มาหารด้วย สอง ให้ได้คำตอบเท่ากับ สาม แล้วจึงเติมศูนย์เข้าไปก็จะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูประโยคอื่นกันดูบ้างนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า สี่สิบ หาร สอง สามารถนำจำนวน สี่ มาหารด้วย สอง แล้วเติมเลขศูนย์ได้เลยไหมคะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงเริ่มขั้นสอนการหารยาวด้วยการแสดงการหารจากภาพเพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจ โดยต้องยกตัวอย่างการหารที่ไม่เหลือเศษก่อน เช่นจำนวน สี่สิบแปด หาร สอง ค่ะ จากนั้นจึงยกตัวอย่างจำนวนที่มีเศษเหลือและต้องกระจายจากหลักสิบไปยังหลักหน่วย เช่นจำนวน เจ็ดสิบแปด หาร สาม ค่ะ สำหรับตัวอย่างการสอนในที่นี้จะแสดงเฉพาะจำนวน เจ็ดสิบแปด หาร สาม ค่ะ ซึ่งคุณครูสามารถศึกษาเป็นตัวอย่างสำหรับสอนการหารจำนวนอื่นๆต่อไปได้ค่ะ
นักเรียนคะเรามาหาคำตอบของจำนวน เจ็ดสิบแปด หารด้วย สาม กันนะคะ คุณครูจะใช้ภาพแทนจำนวน เจ็ดสิบแปด เพื่อช่วยหาคำตอบค่ะ เราเรียนเรื่องความหมายการหารกันมาแล้วนะคะ ใครบอกครูได้บ้างคะว่าจำนวน เจ็ดสิบแปด หารด้วย สาม หมายความว่ายังไงคะ อ่ะ
แบ่งเจ็ดสิบแปดออกเป็นสามหมู่ค่ะ
ดีมากค่ะ ทีนี้เราลองมาแบ่งด้วยภาพกันดูนะคะ ตอนนี้คุณครูก็แบ่งช่องออกเป็น สาม ช่องเพื่อแทน สาม หมู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาช่วยกันหาคำตอบดู แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องจำไว้ก่อนนะคะ ว่าในการที่เราจะแบ่งจำนวนตั้งแต่ สอง หลักขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องแบ่งจากหลักที่มากที่สุดก่อน ถ้าเราต้องการแบ่งในหลักสิบ เราก็ต้องแบ่งทีละสิบนะคะ แต่ถ้าเราต้องการแบ่งในหลักร้อยก็ต้องแบ่งทีละร้อย ทีนี้เราลองมาดูจำนวน เจ็ดสิบแปด กันดูนะคะ ว่าจะแบ่งได้ยังไงบ้าง ตอนนี้จำนวน เจ็ดสิบแปด นะคะ ก็จะหารได้ทั้งหมด สาม กลุ่มจะเหลืออีก หนึ่ง สิบ ที่แบ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูจะต้องนำอีก สิบ นี้ไปรวมกับในหลักหน่วยเพื่อแบ่งในหลักหน่วยต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะมาแบ่งในหลักหน่วยกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราแบ่งหลักสิบทีละสิบ ทีนี้ในหลักหน่วยเราจะแบ่งทีละหนึ่งแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้คำตอบของจำนวน เจ็ดสิบแปด หารด้วย สาม กันแล้วนะคะ ซึ่งได้เท่ากับหมู่ละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกค่ะ
ดีมากค่ะ
จากนั้นจึงเปลี่ยนจากบัตรภาพมาแสดงการหารด้วยตัวเลขดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ทีนี้คุณครูจะแสดงการหาผลหารจำนวน เจ็ดสิบแปด ด้วยวิธีการหารยาวนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูหานะคะ จำนวน เจ็ดสิบแปด หาร สาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถเขียนด้วยวิธีการหารยาวได้แบบนี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าถ้าเราหารเราจะต้องแบ่งหรือหารจากหลักที่มากที่สุดก่อนนะคะ ซึ่งจากจำนวน เจ็ดสิบแปด นี้เราจะต้องนำจำนวน เจ็ดสิบ มาหารก่อน และจากภาพนะคะ เราก็แบ่งเป็น สาม หมู่ได้หมู่ละ ยี่สิบ แบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ หกสิบ แบบนี้นะคะ จากนั้นในหลักสิบนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือจำนวนอีกหนึ่งสิบที่จะต้องนำไปรวมกับจำนวนแปดในหลักหน่วยแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาหารจำนวนในหลักหน่วยกันต่อนะคะ จากภาพเราสามารถหารจำนวนในหลักหน่วยได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ดีมากค่ะ ได้เท่ากับหก หรือแบ่งสามหมู่ได้หมู่ละหกแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะได้ผลเท่ากับ สิบแปด แบบนี้ค่ะ สิบแปด ลบ สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เหลือเศษในหลักหน่วยนะคะ ซึ่งคำตอบของจำนวน เจ็ดสิบแปด หารด้วย สาม ก็จะได้ผลเท่ากับ ยี่สิบหก นั่นเองค่ะ
จากนั้นให้แสดงการหารด้วยการตัดบางขั้นตอนออก เพื่อให้นักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจดังนี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะนักเรียนว่าเราจะต้องหารทีละหลักโดยเริ่มจากหลักที่มากที่สุดก่อนค่ะ ทีนี้คุณครูจะแสดงการหารอีกครั้งหนึ่งนักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบด้วยนะคะ จากโจทย์เดิมเลยค่ะ เจ็ดสิบแปด หาร สาม เท่ากับเท่าไหร่ เราจะต้องเริ่มหารจากหลักไหนกันก่อนนะคะ ดีมากค่ะ เจ็ดสิบ หารด้วยสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ยี่สิบ จำนวนสามหมู่รวมกันแล้วก็จะได้เท่ากับหกสิบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องนำจำนวนเจ็ดสิบแปดนี้มาลบด้วยหกสิบซึ่งจะเหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ แล้วเราก็ต้องนำจำนวนสิบแปดนี้มาหารในหลักหน่วยซึ่งหารได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ซึ่งหกจำนวนสามหมู่รวมกันแล้วก็จะได้เท่ากับสิบแปดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องนำมาลบกับจำนวนสิบแปดนี้ซึ่งจะเหลือเท่ากับศูนย์ค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงแสดงตัวอย่างการหารจำนวนเดียวกันนี้อีกครั้งด้วยการหารวิธีลัดดังนี้ค่ะ
ทีนี้คุณครูจะแสดงการหาผลหารอีกครั้งหนึ่งโดยวิธีลัดนะคะจากโจทย์เดิมเลยค่ะเจ็ดสิบแปดหารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องเริ่มหารจากหลักไหนกันก่อนนะคะ ดีมากค่ะ ซึ่งสองคูณด้วยสามก็จะได้เท่ากับหกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องนำจำนวนเจ็ดออกมาลบด้วยหกซึ่งจะเหลือเท่ากับหนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องนำจำนวนแปดในหลักหน่วยลงมารวมเขียนต่อด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำเลขสามมาหารได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ซึ่งหกคูณด้วยสามก็จะได้เท่ากับสิบแปดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องนำมาลบกับสิบแปดนี้ซึ่งจะเหลือเท่ากับศูนย์ค่ะ
คุณครูต้องเน้นเรื่องการหารทีละหลักโดยเริ่มจากหลักที่มากที่สุดก่อนค่ะและต้องสอนทีละขั้นไม่ข้ามขั้นตอนเพราะนักเรียนจะสามารถเข้าใจได้จากการเห็นที่มาของตัวเลขต่างๆทีละขั้นค่ะ จากนั้นจึงให้นักเรียนแต่ละกลุ่มแสดงการหารตามขั้นตอนเช่นนี้แล้วนำผลงานมาแสดงหน้าชั้นค่ะ คุณครูสามารถใช้วิธีนี้สอนการหารจำนวนที่มีหลักมากขึ้นได้ค่ะ โดยต้องไม่ลืมเน้นนักเรียนด้วยว่าต้องหารทีละหลัก โดยหารจำนวนในหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อนเสมอ และเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วให้คุณครูอธิบายการประมาณค่าการหาร โดยยกตัวอย่างการหารด้วยวิธีลัดดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ทีนี้เราลองมาทำโจทย์พร้อมๆกันนะคะ จากโจทย์ แปดสิบสี่ หาร สาม เท่ากับเท่าไหร่ โดยเราต้องเริ่มจากหลักที่มากที่สุดก่อนนะคะ เราลองมาดูค่ะว่า แปด หาร สาม ได้เท่าไหร่ด้วยการท่องสูตรคูณนะคะ สาม คูณ หนึ่ง เท่ากับ สาม คูณ สอง เท่ากับ สาม คูณ สาม เท่ากับ สาม คูณ สาม ได้ เก้า แสดงว่าเกินจาก แปด แล้ว เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็น สอง นะคะ สอง คูณ สาม ได้เท่ากับ ดีมากค่ะ แปด ลบ หก เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ จากนั้นเราก็ต้องนำจำนวน สี่ ในหลักหน่วยมาเขียนต่อด้านหลังยังจำได้กันใช่ไหมคะ ก็จะได้จำนวนเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วเราก็จะนำมาหารด้วย สาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ซึ่ง แปด คูณด้วย สาม ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ และเมื่อนำมาลบกันแล้วก็จะเหลือ ศูนย์ แบบนี้ค่ะ
การสอนหารยาวด้วยการอธิบายที่มาของตัวเลขต่างๆ จะทำให้นักเรียนเข้าใจและสามารถหาผลหารจำนวนอื่นได้ดีค่ะ ซึ่งนักเรียนจำเป็นต้องฝึกฝนให้เกิดความชำนาญโดยการทำแบบฝึกหัดต่างๆ คุณครูสามารถสร้างแบบฝึกให้นักเรียนได้ดังตัวอย่างใบงานนี้ค่ะ สำหรับการสอนการหารจำนวนที่มีหลักมากขึ้น สามารถสอนได้ตามแนวทางการสอนเดียวกันนี้ค่ะ โดยคุณครูต้องเน้นเรื่องการหารทีละหลัก เริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อนค่ะ การสอนนักเรียนให้เข้าใจการหารยาวด้วยการอธิบายที่มาของตัวเลขต่างๆ จะทำให้นักเรียนเข้าใจและนำวิธีไปใช้หาผลหารได้ดีค่ะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่าการเรียนคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ